สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องเสปาสโตะบอลเช้านะครับบอลตามควายนะครับใครพลาดช่วงดึกมาลุยกันต่อที่ช่องเรานะครับฝากกด Subscribe ติดตามไปได้เลยนะครับเรียกได้ว่าบอลแปลกๆแบบนี้น้อยที่มากในประเทศไทยนะครับที่จะมีวิเคราะห์วันนั้นก็ติดตามแล้วก็สนับสนุนช่องเราด้วยนะครับวันนี้เน้น3คู่ครับประจำวันพฤหัสที่ 27 มีนาคมนะครับก็พาไปที่ฟุตบอลแปลกๆนะครับอย่างทางด้านบอลบราซิลนะครับโครินเธียนพาเมรัสแล้วก็นอกนั้นเป็นฟุตบอลเรียกได้ว่าของลีกอุรุกวัยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดให้เน้นๆนะครับแต่ถ้าใครต้องการนอกเหนือจาก3คู่วันนี้ก็คลิกลิงก์เข้าไปตรงคอมเมนต์ได้เลยนะครับมีทีเด็ดตัว VIP แจกนะครับโอกาสการเข้าเป้าการเรียกได้ว่าเข้าวินรับเงินรับตังค์เนี่ยสูงมากๆก็สามารถกดคลิกลิงก์ได้เลยนะครับส่วนนอกนั้นเนี่ยก็ ไม่เสียเวลานะครับไปที่3คู่วันนี้นะครับคู่แรกเนี่ยไปที่เกมระหว่างทางด้านโครินเธียนเจอกับพาเมรัสครับคู่นี้เนี่ยเป็นนัดชิงของบอลลัดนะครับเป็นเปาลิสต้า เล่นกัน2เลกย่อเยือนครับเกมแรกเนี่ยทางด้านโครินเธียนบุกไปชนะที่บ้านพาเมรัสมาก่อน 1-0 ทำให้วันนี้มาเล่นเลกที่2เนี่ยแค่เสมอก็จะเป็นแชมป์นะครับซึ่งก็ถ้าว่ากันในเรื่องของฟอร์ม5เกมหลังสุดตารางคะแนนไม่เกี่ยวละเพราะวันนี้เป็นนัดชิงนะครับโดยก็เรียกได้ว่าน่าดูนะครับเตะกัน 7:35 ถือว่าช่วงเช้าของบ้านเรานะครับฟอร์ม5เกมหลังสุดครับทางด้านโครินเธียนชนะ4แพ้1นะครับแพ้เกมเดียวเกมที่แพ้บาร์เซโลนาเอสซีในฟุตบอลระดับทวีปเนี่ยไปแพ้ในโคปาลิเบร์ตาดอเรสเหมือนแชมเปี้ยนลีกของอเมริกาใต้เนี่ย 0-3 แต่ก่อนหน้านั้นที่แล้วก็ชนะพาเมรัสได้แหละ 1-0 แล้วก็มีชนะทางด้านทีมอย่างซานโตส 2-1 นะครับส่วนพาเมรัสเนี่ยเกมที่แล้วแพ้โครินเธียน 0-1 ก่อนหน้านั้นชนะซาวเปาโล 1-0 แล้วก็มีชนะซาวเบร์นาโด 3-0 ฟอร์มก็ถือว่าดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ ซึ่งคู่นี้เนี่ย head to head ช่วงหลังเจอกันมา 5 ครั้งโครินเธียนชนะ2พาเมรัสชนะ1แล้วก็เสมอกัน2เพราะนั้น head to head เนี่ยโครินเธียนดีกว่านะครับอย่างไรก็ตามครับวันนี้สภาพทีมถือว่าพอๆกันนะครับทางฝั่ง โครินเธียนเนี่ยประกอบไปด้วยเบนฟิตเดปายนะครับก็แน่นอนกลับมาจากรับใช้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ก็คงกลับมาเป็นตัวหลักนะครับประสานงานกับยูริเอเบโตตัวเก่าแล้วก็อังเคลโรเมโลกองกลางมิลาเนเล่ครับมีทางด้านคาริโยนะครับนิกุสตาโวเอนริเก้นะครับเพราะนั้นก็เป็นชุดใหญ่ส่วนทั้งฝั่ง ทีมอย่างพาเมรัสนะครับยังประกอบไปด้วยกองหน้าเนี่ยเป็นทางวิกเตอร์โรเก้ครับที่เคยเล่นกับเรอัลเบติสตัวรุกมีทางด้านตอเรสมีราฟาเอลไวก้านะครับแล้วก็ทางด้านเอสเตวาลนะครับดาวรุ่งที่กำลังจะไปอยู่กับเชลซีนะครับกองกลางมิลีออสกับมีมาร์ติเนสนะครับเพราะนั้นก็คุณภาพทีมพอกันแต่ผมมองว่าวันนี้เนี่ยตามเงื่อนไข ทีมอย่างพาเมรัสบุกมาเหนือกว่า 0.25 เพราะว่าเกมแรกเนี่ยแพ้มาเกมนี้ต้องการชนะแต่ดูแล้วโครินเธียนก็เป็นทีมเล่นในบ้านได้ดีนะครับแล้วก็น่าจะสูสีกันผมให้จบ 1-1 ครับแล้วโครินเธียนจะเป็นแชมป์ให้เชียร์ที่โครินเธียนครับดีไม่ดีจะชนะด้วยให้เชียร์โครินเธียนเชื่อว่าไม่แพ้และน่าจะยิงกันน้อยสกอร์ต่ำคู่นี้เชียร์โครินเธียนและสกอร์ต่ำนะครับส่วนคู่ที่2นะครับ ไปดูที่เกมระหว่างทางด้าน มอนเตวิเดโอวันเดอเรอร์ครับเป็นทีมในลีกอุรุกวัยนะครับเจอกับทางด้านทีมอย่าง โปเกโซครับคู่นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมไซส์ไม่ใหญ่เจอกันนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเตะกันเวลา 5:00 นนะครับโดยถ้าตามตารางคะแนนเนี่ยปัจจุบันวันเดอเรอร์เนี่ยอยู่อันดับที่12นะครับจากทั้งหมด16ทีมมี6แต้มส่วนโปเกโซอยู่อันดับที่15มี6แต้มเท่ากันนะครับเพราะนั้นก็ดูดีกว่ากันแค่เรื่องของประตูได้เสียส่วนถ้าว่าในเรื่องฟอร์ม5เกมหลังสุดครับวันเดอเรอร์ชนะ1เสมอ2แพ้2เกมที่แล้วเนี่ยแพ้มิลามามา 1-2 ส่วนโปเกโซชนะ1เสมอ3แพ้1คือแพ้น้อยกว่านะครับแล้วก็นัดที่แล้วเนี่ยสามารถชนะเลี้ยวเพจได้ 2-1 เพราะนั้นฟอร์มก็กลายเป็นว่าทีมเยือนโปเกโซเนี่ยดีกว่านะครับแต่ก็ตามเนี่ย คู่นี้จะเช็ค head to head ครับเจอกันช่วงหลัง5ครั้งวันเดอร์เลอร์ชนะถึง3โปเกโซชนะ1แล้วก็เสมอกัน1เพราะนั้น head to head วันเดอร์เลอร์เจ้าถิ่นดีกว่านะครับยังไงก็ตามความพร้อมครับวันนี้วันเดอร์เลอร์ ก็จะใช้ผู้เล่นหลักๆหน้าเดิมนะครับประกอบไปด้วยกองหน้าเนี่ยเป็นทางฟาเรล่าบอร์ดอนโดตัวรุกมีทางด้านคูลุชี่กองกลางมีเลเวโลเฟอร์นันเดสนะครับนัดที่แล้วก็ยิงประตูได้เพราะนั้นก็เป็นเกรดประมาณนี้ส่วนทางฝั่งโปเกโซครับประกอบไปด้วยทางด้านกองหน้านะครับเป็นโคเปลอตตินะครับที่เหลือมีวีเอล่ามีทางด้านโมเรล่าแล้วก็มีทางด้านเฟอร์นันเดสกองกลางตัวรับมีกาเซียกับทางด้านโคลอมบิโนนะครับเพราะนั้นก็เกรดนักเตะไม่ได้หนีกันมากแต่ยังก็ตามเนี่ย วันนี้เนี่ยตามเงื่อนไข มอนเตวิเดโอวันเดอเรอร์เนี่ยเหนือกว่านะครับ 0.5 ผมมองว่าเป็นฟุตบอลบ้านใครบ้านมันนะครับแล้วก็ จากเรียกได้ว่ากระแสทิศทางเนี่ยไหลไปทางวันเดอเรอร์ดูแล้วมีโอกาสที่จะเบียดชนะได้คู่นี้น่าจะยิงกันเยอะนะครับให้เชียร์สกอร์สูงและเชียร์มอนติเวเดโอวันเดอเรอร์นะครับส่วนคู่สุดท้ายครับยังอยู่ที่ฟุตบอลอุรุกวัยนะครับไปที่เกมระหว่างมิลามาครับจะเจอกับทางเซโร่นะครับคู่นี้เตะ 7:15 ก็ค่อนข้างสูสีนะครับหลักเงื่อนไขนะเปิดมาเท่ากัน โดยตามตารางคะแนนเนี่ยมิลามาอยู่อันดับที่10นะครับมี7แต้มส่วนเซโยเนี่ยหรือแซโร่เนี่ยอยู่อันดับที่8มี9แต้มนะครับคะแนนเนี่ยไม่หนีกันมากซึ่งถ้าเช็คฟอร์ม5เกมหลังสุดเนี่ยทางด้าน มิลามาเนี่ยชนะมา2เสมอ1แพ้2เกมที่แล้วชนะวันเดอร์เลอร์ได้ 2-1 แล้วก็มีเสมอกับทางโปเกโซ 1-1 นะครับส่วนเซโยในช่วงหลังฟอร์มไม่ดีชนะเกมเดียวเสมอ2แล้วก็แพ้2เกมที่แล้วได้แค่เสมอกับดานูบิโอ 1-1 แล้วก็มีเสมอกับทางด้านเซโยลาโก้ 0-0 เพราะฉะนั้นฟอร์มมิลามาดีกว่านะครับคู่นี้เนี่ยเช็ค head to head ครับเจอกันมาช่วงหลังเนี่ย5ครั้ง มิลามาชนะถึง3นะครับเซโยชนะ1แล้วก็เสมอกันอีก1เพราะนั้นมิลามาก็อย่างซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยชนะทั้งเหย้าเยือนเลยในบ้านชนะ 1-0 ไปเยือนก็ชนะ 1-0 นะครับคู่นี้เนี่ย ดูแล้วมีโอกาสจะออกสกอร์ต่ำครับประตูเดียวชี้ขาดผลแพ้ชนะคู่นี้จับสกอร์ต่ำนะครับแล้วก็ เรียกได้ว่าถ้าตามเงื่อนไขเนี่ยก็เป็นทางด้าน ทีมอย่างมิลามา ต่อราคาเสมอนะครับเพราะนั้นให้เชียร์ที่มิลามาครับอย่างแย่ๆเนี่ยคือจะไม่แพ้แล้วก็น่าจะเบียดชนะได้ด้วยความเป็นเจ้าบ้านนะครับคู่นี้เชียร์เจ้าถิ่นและเชียร์ไปที่สกอร์ต่ำนะครับอันนี้คือทัศนะ3คู่ประจำวันนี้นะครับของเสพพัตโตบอลเช้านะครับก็ฝากสนับสนุนแล้วก็ Subscribe ช่องเราด้วยส่วนใครอยากได้ทีเด็ดตัว VIP ก็สามารถคลิกลิงก์ตรงคอมเมนต์ได้นะครับเอา3คู่วันนี้จัดอีกรอบครับทางด้านบอลบราซิลบิ๊กแมตช์เนี่ยโครินเทียนเจอพาเวลัสให้เชียร์ทางด้านโครินเทียนครับจะไม่แพ้ฟันธงจบ 1-1 และสกอร์ต่ำคู่2นะครับมอนเตวิเดโอวันเดอร์เลอร์ครับในอุรุกวัยนะครับเจอกับโปเกโซคู่นี้ให้เชียร์มอนเตวิเดโอวันเดอร์เลอร์เจ้าบ้านครับชนะ 2-1 และสกอร์สูงคู่ที่3นะครับมิลามาเจอกับทางด้านเซโร่ครับคู่นี้เนี่ยให้เชียร์ทางด้านมิลามาครับจะเป็นชนะ 1-0 และสกอร์ต่ำนะครับอันนี้คือ3คู่ประจำวันนี้นะครับสำหรับช่วงเช้านะครับแล้วก็ถ้าตัวชัวร์วันนี้เนี่ยจัดที่ทางด้านโครินเทียนครับในบอลบราซิลเชื่อว่าน่าจะไม่แพ้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะชนะได้ด้วยฟันธงจบ 1-1 ให้เชียร์โครินเทียนและสกอร์ต่ำนะครับอ่ะก็ย้ำอีกรอบสามารถคอมเมนต์พูดคุยร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปด้วยกันแล้วก็ใครอยากให้วิเคราะห์คู่ไหนพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับวันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ